ไหลอยู่นะจอเอ้ยนั่นแหละโอ้ยดอกใหญ่เข้ามาเลยเปิดนี้โอ้โหน่ารักสุดๆไปเลย super mega มาหกร้อยห้าสิบเอ็ดบาทรอลุ้นหน้าชมพูเท่านั้นมาเอ้ยนั่นแหละเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ดอกนี้คุ้มๆ
Macarena, hey Macarena.
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. One.
โปรดอ่านอย่าข้ามเด็ดขาด
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมพี่มูสายปั่นกันอีกแล้วนะครับผมหรือว่ามูฮัมหมัดเองนะจ๊ะเออวันนี้เราอยู่ในเกมบุกถ้ำแห่งแอสเท็กนะเอ้ยไม่ใช่ขุมทรัพย์แห่งแอสเท็กนะครับผมอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วไปลุยสาวถ้ำกันเลยดีกว่าวันนี้เปิดทุนมาทั้งหมดแปดสิบแปดบาทเลยนะแอบไปปั่นมันนิดหน่อยเออมาทุนแปดสิบแปดขอเปิดด้วย bet สามแล้วกันเอาแปดหั่นครึ่งไปเป็นเลขสามเอ้ยมัวซั่วไปเรื่อยเลยท่านผู้ชมมาไปต่อใส่ต่อเลยมากดไปโอ้โหตอนนี้ยังมีกำไรไม่กำหมัดเด้อท่านผู้ชมยังมีกำไรไม่กำหมัดกดไปต่อใส่ต่อกันเลยมาดูซิยังไงวันนี้น้ำมูกของกำไรงามๆหน้าฟ้ามาไหมไม่มาโอ้โหลุ้นไปงั้นแหละเอ้ยลุ้นไปงั้นแหละมาไปต่อใส่ต่อกันเลย ไปต่อใส่ต่อกันดูยังไงท่านผู้ชมมาปะไม่มาวะไม่มากดไปก่อนกดไปก่อนเอ้ยน้ำม่วงมาสิบสองบาทน้ำม่วงจะง่วงได้ไงปะไปต่อใส่ต่อยังไงดอกใหญ่ต้องเข้าฮะจังหวะนี้จังหวะนี้เออนั่นแหละขอหน้าทองได้ปะสักทีโอ้โหขาดช่องแรกเซ็งเลยอ่ะอ่ะกดมือไปต่อฮะวันนี้ถือว่าเปิดหัวคุ้มอยู่นะท่านผู้ชม มีเปล่า มีเปล่าไม่ได้วะไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่มีสักเปิดเลยอ่ะไปต่อใส่ต่อกันอีก ไปต่อใส่ต่อกันอีกเออมาไหลฮะไหลมาสิบเก้าบาทอือไหลน้อยแต่ไหลอยู่นะจ๊ะ ไหลอยู่นะจ๊อเอ้ยนั่นแหละโอ้ยดอกใหญ่เข้ามาแล้วหน้าเขียวหน้าม่วงหน้าอะไรมั่งไม่รู้เต็มไปหมด หน้ารวมละกันเรียกหน้ารวมละกันเปิดนี้โอ้โหน่ารักสุดๆไปเลย super mega มาหกร้อยห้าสิบเอ็ดบาทอย่างชอบเลยยาอย่างชอบเลยอ่ะอ่ะ มาต่อใส่ต่อกันดูเปิด bet ห้าต่อเลยมา auto สิบกันไปนะผมวันนี้น้ำมูขอเก็บกำไรงามๆเด้อเออมาดิ น้ำมูขอเก็บกำไรงามๆมาหน่อยดูมาหน่อยดูเออยังไงหน้าแดงโอ้โหลั่นสามร้อยอย่างชอบ หน้าแดงลั่นสามร้อยดีนะคูณไม่ปังถ้าคูณปังนี่บอกเลยว่าหน้าแดงมีแตกหมื่นแน่นอนหน้าชมพูต่อปะ หน้าชมพูต้องเข้าครับผมจางว่านี้รอลุ้นนะรอลุ้นนะชมพูเท่านั้นมาเอ้ยนั่นแหละเจ็ด ร้อยสี่สิบสี่ ดอกนี้คุ้มคุ้มงามหลายงามโพดงามที่สุดในปัตตภีนี้เลยบอกเลยว่ามาคุ้มค่าเปิดนี้เออเฮ้ยน้ำมูรับเต็มอีกแล้วระดับซูเปอร์เอ้ยไม่ใช่ super mega ไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาทระดับซูเปอร์เฉยอยากไปเล่นพิคเนตแล้วแหละดูออกเออไปต่อใส่ต่อดู ไปต่อใส่ต่อดิเออยังไงฮะ เออมีวายฮะมีวายเท่ากับมีกำไรครับผมบอกเลยเจ็ดสิบแปดอ่ะไปต่อมาสิบฮะผมยังไงท่านผู้ชม เอ้ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆบอกแล้วนั่นไงมีวายเท่ากับมีกำไรโอ้โหไม่หยุดเลยวายลงเรื่อยๆเลยรับไปเปิดหนึ่งครับผม super mega มาพันสี่ร้อยยี่สิบสามอย่างชอบใส่เหลาต่อท่านผู้ชมใส่เหลาต่อดู มาเปิด bet เจ็ดฮะเปิด bet เจ็ดกดมือไปทีหนึ่งมาไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลยมาไปเลยสามสิบไม้ท่านผู้ชมเปิดนี้ต้องมีกำไรเท่านั้น ไม่มีกำไรนะหมูไม่เล่นเออมาหน้าม่วงไม่มา รู้หน้าไหนไม่เคยมาหน้านั้นไอ้บ้าเอ๋ยงอนละงอนละเอ้ยมาดิ มาดิขอหน่อยขอเข้มเข้มขอปังปังขอลำลำหน่อยดู ยังไงหน้าฟ้าเข้าอ่ะโอ้โหบอกแล้วมีวายมีกำไรเมื่อนั้น มีวายมีกำไรเมื่อนั้นเล่นซื้อมั่งดีกว่าแบ่งไปเล่นซื้อมั่งดีกว่าโอ้โหกำไรนอกเยอะแล้วเล่นซื้อมั่งก้อนโตรับไปอีกเปิดหนึ่งอ่ะมา เปิดนี้เราขอซื้อแบบว่า all in เลยดีไหมมีอยู่สี่พัน สี่พันซื้อเบ็ดเท่าไหร่ดีฮะ สามพันห้ามา มาสี่พันห้าหน้าตังไม่พอเล่นมุกไปอีกแปดสิบพอแปดสิบมาดู เหลือร้อยสิบเก้ามาเปิดนี้ไม่ปังนี่บอกเลยว่ามีชิบหายความบรรลัยบังเกิดแน่นอน มาขอหน่อยดูเปิดนี้ต้องกำไรเท่านั้นไม่กำหมัดเด้อ กำไรเท่านั้นไม่เอากำหมัดเด็ดขาดท่านผู้ชมยังไงโอ้โหเปิดนี้เหมือนจะเสียวๆเข้ามายี่สิบสี่บาทอุ้ยนั้นไง บี วาย มีกำไรครับผมพันสามไปต่อใส่ต่อได้หน้าเจต้องเข้าจังหวะนี้ขอหน้าเจ ขอหน้าเจฮะหน้าเจต่อด้วยหน้าคิวมาหน้าคิวมาหน้าคิวมา หน้าคิวเออนั่นแหละมีไว้มีกำไรครับผมโอ้โหเปิดนี้คุ้มคุ้มเปิดไม่กี่เปิด super mega ลั่นไปเลย ห้าพันสามร้อยสามสิบหก เว้ย ตึงจัดเลยอะ ตึงจัดจัดเลยอะกดมือแถมให้หน่อยกดมือดูพลังมือเทพรอบกดไปเจ็ดร้อยไอ้บ้าเอ๋ยกดนิ้วเดียวนะถ้ากดสองนิ้วมันจะดังแจ๊ะแจ๊ะเฮ้ยแปลกๆไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แล้วโอ้โหไปเวหื่นกามอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ยังไงไปต่อใส่ต่อกันดู ไปต่อโอ้โหหน้าแดงล้านหนอโอ้เจอคูณใหญ่ไปครับผมรอเป็นพันเลยสี่พันหนอหรือเท่าไหร่วะอุ้ย super mega เจ็ดพันเก้า ตึงเปรี้ยเลยอ่ะมาต่อใส่ต่อฮะท่านผู้ชม มาต่อใส่ต่อกดไปกดไปกดให้นิ้วแตกกันไปเลยข้างหนึ่ง ไม้สี่พันหกโอ้โหเปิดนี้แตกสองหมื่นจะบ้าไปแล้วจะบ้าไปแล้วซื้อสี่พันล้อไปสองหมื่นเลยเหรอไม้สุดท้ายไม่เข้า ซื้อเปิดใหญ่ ซื้อเปิดใหญ่ เอาดิ ซื้อสี่พันแตกไปสองหมื่นหกร้อยหกสิบสี่ โอ้โหคุ้มแล้วกลับไปเล่นเบ็ดต่ำฮะผมอันนี้เล่นเอาฮาแล้วไม่มีอะไรแล้วผมท่านผู้ชม มาดูกัน มาดูกันยังคุ้มอยู่เปล่าเบ็ดต่ำขอเข้าหน่อยวันนี้แตกสองหมื่นรับทุ่มๆรับเต็มๆรับคุ้มๆกันไปแล้วท่านผู้ชม หมดสิบไม้แล้วไม่มาเลยอ่ะโอ้โหเบ็ดต่ำนะจะไม่มาให้โอเคก็พอกันไปที่ตรงนี้แหละนะผู้ชมนะใครชอบนะมูรักนะมูฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นะมูด้วยนะมูขอไปก่อนแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊อ